วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Stock Up นะครับ เป็นเกมที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปในร้านค้าเพื่อที่จะเก็บของตามที่ได้รับมอบหมายเอาไว้ โดยการเก็บของเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับ แต่ความลำบากเนี่ยมันอยู่ที่ลูกค้าในร้านครับ เขาจะคอยจับผิดเราแล้วก็วิ่งมาหาเรา คอยกวนเราอยู่ตลอดเวลา แล้วพอเขาจับตัวเราได้นะครับเขาก็ไปเรียกผู้จัดการมาจัดการกับเรา ถือว่าเป็นอีกเกม horror หนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อมแล้วไปลุยกันเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะเราตอนนี้เราอยู่ที่เทรมาร์ทนะครับ เพื่อนเพื่อนหยิบกล่องไปแล้ว เหมือนเราจะต้องหยิบกล่องด้วยนะครับ หยิบกล่องไปหนึ่งอันแล้วยังไงต่อ spawn box อันนี้ก็คือเรียกกล่องมาแล้วนะครับ และอันนี้ล่ะเหมือนเราจะต้องทำงานให้ครบโควต้านะครับ240 โอเค เข้าไปเลยละกันไหนดูซิว่ามันจะมีอะไรมากมายที่เขาบอกว่ามันยากนักยากหนาเนี่ยมันอะไรมันยากนะ นี่ดีผมเจอลูกค้าแล้วนะครับ วิธีก็คือเราเนี่ยหยิบของใส่แบบนี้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 ให้ครบ 20 ครับ แล้วก็วิ่งออกมา แล้วก็เอาไปเก็บแค่นั้นเองก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนี่นะ แต่เจ๊คนนั้นเหมือนจะเป็นลูกค้าที่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่เลยนะ อยากรู้ไหมว่าเขาเนี่ยจะเป็นลูกค้าประเภทไหน ลองดูไหมครับ นี่เรียบร้อย คือเวลาเขาเจอ คือเวลา <laughs> เขาเจอเพื่อนเราเนี่ยเขาจะวิ่งไปหานะครับ แล้วก็เรียกผู้จัดการมาจัดการเลย โอ้โห น่ากลัวเป็นบ้า
Hello, motherfucker.
โอ้ย เรียบร้อย ข่าวดีครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือวิ่งหนีผู้จัดการนะครับ อย่าให้ผู้จัดการจับได้ หลบหน่อยครับหลบหน่อย มาแล้ว มาแล้ว stamina หมดด้วย ปล่อยผมไปครับผู้จัดการ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมก็ช่วยทำงานอยู่ผู้จัดการ อย่าพึ่งครับผู้จัดการ อย่า คุณผู้จัดการครับ อุ้ย ผมรอดว่ะ เกมนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับเกมที่มีชื่อว่า Customer Nightmare นะครับ จริงๆผมเคยเล่นเอาไว้แล้วในช่องนะครับ นานมาแล้วด้วย แต่ว่าเกมนั้นเนี่ยคือเราไม่มีทางหนีผู้จัดการได้นะ แต่ว่ารอบนี้เราดันหนีผู้จัดการได้เฉยเลยนะครับ สุดยอดเลย แล้วเหมือนเพื่อนเราเนี่ย ถ้าตุยไปแล้วจะไม่เกิดด้วยนะครับ ไม่เป็นไร เราอยู่กับน้องคนนี้นะครับ2คนไป เราเก็บคนละกล่องแล้วกันนะ ไอ้หนู ตอนนี้ก็คือต้องคอยหลบลูกค้าดีๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเป็นตัวที่ ไม่รู้เขาไม่ชอบเราหรือไง ถ้าเขาวิ่งมาจับตัวเราได้นะครับ เขาจะฟ้องผู้จัดการว่าไอเด็กคนเนี้ย มันจัดของไม่เรียบร้อย ทั้งที่จริงๆเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ เหมือนด่านนี้จะมีลูกค้า2คนหรือ3คนหรือเปล่าไม่มั่นใจเลยครับ โอ้โห แต่ว่า เราเนี่ยสามารถแอบในประตูนี้ด้วยได้ด้วย นี่เห็นไหม เราสามารถแอบในประตูนี้ได้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ไอ้หนู คนละกล่องแล้วกันนะ โอเคไหม ตายตายด้วยกันนะไอ้หนู เอ้ยใส่เลย ร้อยน้องดีแล้ว เอา เฮ้ยเรียบร้อยกูโดน เข้าได้ปะวะ ผมแอบได้ไหม หรือว่าผู้จัดการ เขาไม่ได้ฆ่าเราแต่ว่าฆ่าน้องคนนั้นไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจัดการให้ไม่ต้องกลัวดึบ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 ใส่เข้าไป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 เรียบร้อยโอ้ยอย่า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 คุณลูกค้าครับ ผมไม่รู้ อ่ะเฮ้ยเหมือนเขาจะไม่ตามแล้วนะครับแต่ว่า stamina เนี่ยพอเล่นกับเพื่อนแล้วมันลดไวยังไงก็ไม่รู้นะปกติมันจะไม่ไวขนาดนี้นะครับที่ผมเล่นคนเดียวเนี่ยอ๋อมันปากล่องใส่ลูกค้าได้นี่หว่าเฮ้ย คุณผู้จัดคุณ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งครับ ผู้จัดการ ผมไม่ว่าง ผมทำงานอยู่ ผมทำงานอยู่ครับผู้จัดการ คุณผู้จัดการครับ คุณผู้จัดการครับ วิ่งต่ออย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่งอย่าผู้จัดการมาแล้วเฮ้ยสุดยอดครับ ไม่ชอบเลยว่านี่ปากล่องใส่เลยนี่16นะครับ ลืมไปว่าเราปากล่องใส่ลูกค้าได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรเนี่ยแต่ผมก็จะทำ เหลืออีกไม่กี่กล่องหรือเปล่าวะ กล่องนี้ไม่มีอะไรใส่เข้ามาเลยนะครับ candy นี่คือโหมด candy เกมเวอร์ชั่นจริงๆแล้วนะครับเวลาลูกค้าจับเราได้เนี่ยเราจะต้องพาลูกค้าไปที่แผนกอะไรให้ทัน ก่อนที่เขาเนี่ยจะโวยวายจะวีนนะครับ จะมาทางนี้หรือเปล่าว้ายเฮ้ยแต่ทำไมเขาไม่ตามเราวะเขาคงเบื่อแล้วแหละที่จะวิ่งตามคนอย่างเรา ฉันเบื่อที่จะวิ่งตามคนอย่างเธอแล้ว อย่า มาอีกแล้วผู้จัดการมาอีกแล้วไม่ชอบเลย ชอบผู้จัดการเลยครับ หยุดก่อนครับผู้จัดการ หยุดครับผู้จัดการครับ stamina หมดแล้ว stamina หมดแล้วผู้จัดการผมก็ทำงานปกตินะครับไม่ได้ดื้อเลย หยุดก่อนแต่จริงๆผมว่ายังไงเราก็หนีทันนะถ้าสมมติเราหนีผู้จัดการอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย นี่ไงล่ะ <laughs> ว้ายตกใจหมดเลยผู้จัดการแค่วิ่งกลับไปเฉยๆน่ะ ใจหายใจคว่ำหมดเลยครับ ใส่ต่อเลยแล้วกันเอาของใส่กล่องต่อ อย่าหนีแน่ เอาจ้าโดนอีกแล้ว ผู้จัดการมาอีกแล้วผู้จัดการแม่งมาไวด้วยเฮ้ยรอบนี้ผู้จัดการวิ่งหลงครับผู้จัดการวิ่งหลง เฮ้ยผู้จัดการตามทันเปล่าไอ้หนุ่ม วิ่งวนวิ่งวนว้าย แม่งเอ้ยไม่ได้มาวิ่งเล่นกับผู้จัดการเลย ทันไปเนี่ยรอบนี้ เฮ้ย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 เขาวิ่งดักเราว่ะเรียบร้อยครับ ผู้จัดการก็ผู้จัดการเถอะฉันเนี่ยว่านักวิ่งล้มกดอยู่แล้วสบายใจได้ว่าแต่กล่องผมอยู่ไหนเนี่ยโอ้อยู่ตรงนู้นด้วยจะเก็บยังไงวะเนี่ย ฮึบ อย่าด้วย ผู้จัดการอยู่ไหนวะ เฮ้ยผู้จัดการเขาบักแน่เลยครับ ไม่เดินมาเลย บักก็บ้าแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราล้อหลอกผู้จัดการได้ อย่านะผู้จัดการอย่านะปาใส่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยปาใส่ได้ว่ะ เรียบร้อยครับผู้จัดการกลับไปแล้วเฮ้ยถ้าสมมติเราปาใส่ผู้จัดการได้ก็ดีเหมือนกันนะ ไว้โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วแม่งเอ้ยเพิ่งจะโดนตะกี้เองโดนอีกแล้ว มาสิ ผมจะลองปาใส่ผู้จัดการดูนะว่าจริงๆแล้วมันได้จริงๆหรือเปล่า แต่ไม่ลองดีกว่านะไม่ลองก็คือไม่เสี่ยงเพราะว่ามันใกล้แล้วแหละมันใกล้จบแล้วแหละ เอ้ยปาได้ว่ะปาได้ปาได้จริง ปาได้จริงโดนแน่ผู้จัดการ ผู้จัดการโดนแน่ ทำงาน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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ดิบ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  รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วปะเนี่ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับผมไม่ว่าครับคุณลูกค้าโอเค อย่าครับอย่าครับคุณลูกค้าไปละไปละเมื่อกี้เราปาใส่ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าดูเหมือนจะแบบว่าไม่เป็นไรฉันไม่โกรธ เรียบร้อยครับโอ้โห โคตรยากโคตรนานแต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้ด้วยดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปชวนเพื่อนๆมาลองเล่นดูแล้วกันนะครับเล่นให้ได้ครบ4คนนะครับเกมนี้เล่นได้ทั้งหมด8คนนะแต่ถ้า8คนเนี่ยต้องจ่าย Robux 399มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับสำหรับโหมดนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับถ้าเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยเนี่ยน่าจะวุ่นวายดีนะครับเอาเป็นว่ายังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาพวกเดียวกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับ Stock Up แล้วผม BosChoo ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย